สวัสดีสมาชิกที่นี่มีรักทุกท่าน มาเจอกับโดริเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับ เทคนิคทำให้คนโหยหาคุณตลอด 24 ชั่วโมง อ้าวแล้ว ไม่หลับไม่นอนกันหรือไง อ่ะสำหรับคลิปนี้ คุณเป็นคนนี้ คุณยังคงเป็นคนนี้อยู่หรือไม่ คือโหยหาแฟนเก่า อ่ะ วันนี้สาเหตุที่หนึ่งคนยังโหยหา แฟนเก่าสาเหตุเพราะ จำไว้เลยการที่คนหนึ่งคนไม่สามารถลืมใครอีกคนหนึ่งได้เนี่ยสาเหตุเพราะ คุณโดนโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพราะการอกหักหรือการโหยหา ทานยาพาราเซตามอลไม่หายนะเราไปหาหมอไปบอกหมอว่า เฮ้ยผมเพิ่งโดนหักอกมาขอพารากินหน่อย คุณคิดว่ามันจะหายไหมไม่มันคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึก คนเรา เป็นแบบนี้นะคือ เราเนี่ยมี 5% ที่เป็นตัวสั่งการคือหูตาจมูกลิ้น กายสัมผัสของเราหรือนิสัยอะไรก็ตามที่เราทำเป็นซ้ำๆบ่อยๆจนมันกลายเป็นจิตใต้สำนึก คนเนี่ย 95% เนี่ยเราถูกขับเคลื่อนมาจากพฤติกรรม อะไรที่มันเป็น บ่อยๆซ้ำๆความรู้สึกเจ็บปวดที่มันห้ามไม่ได้ ความเศร้าต่างๆมาจาก 95% จิตใต้สำนึกของเราเพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นไปที่ 95% ของคน อยากให้เขาโหยหา จำไว้ว่าคนที่คุณยังโหยหาแฟนเก่าเป็นเพราะคุณโดนโปรแกรมจากจิตใต้สำนึกคุณอยากให้ใครโหยหาคุณแทน คุณต้องโปรแกรมกลับ และสงสัยไหมว่าจะทำยังไง มีวิธีการทำให้คน การโปรแกรมคนเนี่ยต้องทำยังไง วิธีทำให้คนโหยหาคุณ24ชั่วโมง วิธีที่1คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคนคนนั้น มันมีช่วงเวลานะ จะโปรแกรมช่วงเวลาไหน โปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีเวลา 1.1 ก่อนนอน30นาที ใครที่มาสายพัฒนาตนหรือเวลาที่เราไปเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดหรือว่า ศาสตร์ NLP ต่างๆเขาจะบอกให้เราดูรูปหรือว่า สะกดจิต NLP ตัวเองเนี่ย ก่อนนอน และ ตื่นเช้าเคยได้ยินไหมคำว่า เวลาทองคำเพราะนั่นคือช่วงระยะเวลาที่ จิต ใต้สำนึกของเราเปิดขยายออกมา เช่นเวลาก่อนนอน 30 นาที จิตใต้สำนึกถูกเปิดออกช่วงคลื่นสมองผ่อนคลาย ตอนที่คุณยิ้มอะไรก็ตามที่มันเป็นเผลอๆไม่ว่าจะเป็น ช่วงตกใจ รีแลกซ์เบาสบาย เราจะสังเกตได้ว่าเราจะมีไอเดียสร้างงานใหม่ก็ตอน ที่เราขับรถสำหรับประสบการณ์ของลี่เอง เวลาที่ ลี่ได้ไอเดียโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างไอเดียใหม่ คอนเทนต์ใหม่ๆหรือ การแก้ไขปัญหา ในชีวิต มันเกิดจากตอนที่ ไม่ได้คิดอะไรเบาๆตอนอาบน้ำตอนขี่รถ ชิลๆฟังดนตรีคลาสสิก มันจะเกิดขึ้นช่วงนั้น ช่วงที่คลื่นสมองผ่อนคลายรีแลกซ์เบาสบายไอเดียใหม่ๆคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้เลยเพราะขุมทรัพย์ ทางปัญญาของมนุษย์ มันถูกเปิดออกมานั่นเอง ให้เราโปรแกรม เรื่องโปรแกรมเรื่องอะไร คุณต้องขายฝันเป็น เรื่องนี้ต้องมีทุกๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการขาย เรื่องการทำงานหรือเรื่องที่ คุณอยากให้ลูกของคุณเป็นเด็กดีคุณต้องมีการขายไอเดีย เป็นเช่น ขายไอเดียคืออะไรพูดถึงอนาคตบ่อยๆทุกครั้งที่โทรคุยพิมพ์แชท อะไรต่างๆเนี่ยให้คุณขายไอเดีย ขายไอเดีย พูดถึงอนาคตบ่อยๆต้องพูดยังไงบ้างประโยคที่หนึ่งในการขายไอเดียนะให้คุณบอกว่าถ้ามีโอกาส ไปเที่ยวเชียงใหม่ ให้ชวนเรื่องที่มีโอกาสที่เราจะได้ทำร่วมกันเพราะอะไรสมองมนุษย์เนี่ย มันมีข้อบกพร่องคือตัวอยู่ตรงนี้แต่ความคิดของคนเนี่ยถ้าชวนให้คิด มีคำถามชี้นำ มันจะคิด ไปในปัจจุบันสังเกตว่าจิตเราไม่คิด อดีตเราก็จะคิดไปในปัจจุบันเราจะไม่เคยอยู่กับปัจจุบันแต่ คนสำเร็จ ที่แท้ทรู ถ้าคุณอยากมีอนาคตที่ดีคุณต้องมีคุณภาพปัจจุบันที่ดีไม่ว่าจะเป็นคุณคือพาซิโบนะในหนังสือของดร.โจ ดิเพนซา ปัจจุบันเท่านั้นที่คนเรามีเพราะฉะนั้นกลับมาที่การโปรแกรม ถ้าวันนี้เรามีโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่ หรือ ถ้าวันนี้เรามีโอกาสไปเที่ยวหัวหิน เราอยากไปที่ไหนแล้วทำไมเราถึงอยากจะไปตรงนี้คำถามประเภทพวกนี้ คือจะไปจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่มันเป็นอะไรที่ วาดฝันอนาคตร่วมกันไปก่อน หรือการแชร์แบบบ้านการสร้างบ้านคือจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันคือสิ่งที่คุณน่ะได้วาดฝันอนาคต ให้เขา ได้คิดไป มันจะจินตนาการไปสมองส่วนจิตใต้สำนึก คือสรุปการขายฝันก่อนนอน30นาที คือต้อง พูดบ่อยๆแต่ไม่ใช่พร่ำเพรื่อแต่มันคือการ ปลูกเมล็ดแตง ปลูกเมล็ดแตงที่ได้ผลก็ต้องปลูกตอนที่มันเป็นหน้าฝนปลูกหน้าแล้งได้กินมา เช่นเดียวกันกับการขายฝัน ต้องมีทุกความสัมพันธ์ ก็ประโยคนี้ทำไมถึงต้อง พูดประโยคขายฝันเพราะที่จริง แล้ว คนที่ได้ฟัง จะเกิดความคาดหวังคิดจินตนาการอนาคตร่วมกันล่วงหน้าไปแล้วเพราะฉะนั้นก่อนนอน30นาที ต้องทำแต่ไม่ใช่การบอกบ่อยๆพร่ำเพรื่อไม่มันไม่ขู่คำพูดของเรานั้นมีพลังแต่มันต้องหย่อนความคิดในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมเปรียบให้เห็นภาพคือเมล็ดแตง ปลูกหน้าแล้งแล้วมัน ไม่ได้กินแต่ปลูกหน้าฝนแล้วได้กินเพราะฉะนั้นคุณ บางเรื่องที่บางคนอาจจะลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็เพราะว่ายังติดอยู่ในโปรแกรมที่เขาโปรแกรม คุณอาจจะลืมไปแล้วแต่ จิตใต้สำนึกไม่เคยหลับไหลทุกอย่างล้วนเป็นการขายฝันปลูกแตงให้ถูกวิธีแล้วคุณจะ ได้ผล 100% ศาสตร์ที่2ของทำให้คนรู้สึกคิดถึงคุณตลอด24ชั่วโมง คือ NLP การช็อกสมอง คุณเคยเห็นคนที่รู้สึก ตกหลุมรักคนอื่น หรือไม่แล้วก็รู้สึกดีแล้วก็ถามกลับไปว่าอะไรที่ทำให้คนเกิดอาการแบบนี้ เขาเรียกอาการเหล่านี้ว่าอาการสมองช็อก เวลาที่ คนรู้สึกดีฟิน คือภาวะสมองช็อกมันรู้สึกดีช่วงนี้แหละคือช่วงที่ คุณจะ สามารถทำให้เขา อยู่ใน คุณทำให้คุณอยู่ในส่วนประสาทของคนการช็อกสมองคน การช็อกสมองคนคือมีอะไรบ้าง 1. ช่วงที่เขาอารมณ์ดีหรือหัวเราะหรือมีความสุขจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณช็อกสมองคนให้รู้สึก กับคุณทันที ด้วยการชม คือการชมมันทำให้คนรู้สึกดีแต่ คุณต้องชมให้เป็นรูปธรรม เขาบอกว่าสมองของคนเรา ชอบอะไรที่เป็นรูปภาพ คือชมให้เห็นเป็นรูปธรรมนี่คือการฝึกพูด คุณต้องเข้าใจการพูดพูดยังไงให้คนชอบพูดยังไงให้คนไม่ชอบ รูปธรรมคือชมให้คนเห็นภาพ หรือทำให้คน เกิดภาพกลางอากาศในหัวของคน อ่ะ หรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการชมแล้วมันเฟกคือ สวยจังอ่ะพี่หล่อจัง พี่ดูดีจังอ่ะคุณสวยจังอีพวกเนี้ยมันรู้สึกเฉยมันรู้สึกเฟกด้วยซ้ำแต่การที่จะชมให้คนชอบคุณเพื่อช็อกสมองให้คนคิดถึงคุณตลอด24ชั่วโมง คือ ดูดีแล้วเปรียบเหมือน ใครอ่ะเนี่ยข้างหลังเนี่ย เมสซี่ ข้างหลังลิ ถ้า แฟนคุณมีความประสบความสำเร็จ อ่ะ พี่เก่งจังเลยพี่มีความ genius เหมือนเมสซี่ คนมันจะ มีอีโก้อ่ะสวยเหมือนอะไรสวยแล้วเปรียบให้เห็นภาพชัด แล้วคำพูด จะกลายเป็นคนที่มีน้ำหนัก คำพูดของคุณจะกลายเป็นคนที่มีน้ำหนักหล่อเหมือน จุดๆคุณหล่อเหมือนเมสซี่เลย คุณเก่งเหมือนเมสซี่เลยหรือไม่ใครก็ได้อะแต่ให้เอามาให้เขาเห็นแล้วสมองจะเกิดการวาดภาพชมแบบถูกต้องอีกรูปแบบวิธีการช็อกสมอง ถ้าคุณพูดเป็น แล้ว 2.2 ในช่วงที่คุณชมเขาแล้วเขาเกิดอาการสมองช็อกความรู้สึกดีกับคุณคือการ อย่าไปขออะไรจากเขา บางคนเนี่ย เห็นแฟนอารมณ์ดีขอนู่นขอนี่ขอแก้วขอแหวนขอ คืออะไรที่คุณอยากได้ อะ แต่มันไม่ work ช่วงคนโดนช็อกสมองอารมณ์ดีสมองคนรู้สึกดีกับคุณทันที ไม่ต้องขออะไรทั้งสิ้น อย่าขออะไรทั้งสิ้นจงอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เขาบอกว่าวันหนึ่งที่เขาโหยหาคุณ ที่สุด คุณจะได้ทุกอย่างคุณจะโดนประเคน ต่อไปคือ 2.3 ใช้คำถามหลอกสมอง สั่งจิต ตั้งคำถาม ให้ถูกเวลามันมีเวลานะคะการสั่งจิตคนเนี่ยสั่งจิตคนก่อนไปตั้งคำถามมีเวลาดังต่อไปนี้คือ สามทุ่มสามสิบ 6 โมง 11 นาฬิกา 15 นาฬิกา จดได้จด ย้ำ 21 นาฬิกา 30 นาที 6 โมงเช้า 11 นาฬิกาและ 15 นาฬิกาจังหวะนี้ทำไมต้องเป็นจังหวะนี้มันคือจังหวะสมองอ่อนแอคือเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณสั่ง คุณต้องตั้งคำถามให้คนอยากรู้ ในเวลานี้ สามทุ่มครึ่ง 6 โมงเช้า 11 นาฬิกา 15 นาฬิกาคุณถึงจะโปรแกรมได้เช่น รู้ไหมข้อดีของคุณคืออะไรเพราะชุดคำถามนี้มีคน ที่ไม่อยากรู้ไหมว่าตัวเองมีข้อดีอะไร เจ้าสมอง reptilian brain เนี่ย มันคือ สมองสัตว์ดีๆของเรานี่เอง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนมาถามคุณแบบนี้ คุณอยากรู้จริงไม่จริง ถ้าคุณถามแล้วอีกฝ่ายตอบว่าคืออะไรหรอ ถ้าแฟนคุณโต้ตอบมาโดยการตอบกลับว่าคืออะไร นั่นหมายถึงว่าสมองอยากรู้ พอคนอยากรู้เราโปรแกรมง่าย พอง่าย มันก็เลยสำเร็จ เพราะคนอยากรู้ไง นักเรียนที่มันตั้งใจเรียน มันอยากรู้ไหมมันเรียนเก่งไหมแต่นักเรียนที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน มันไม่ค่อยเข้าใจด้วยซ้ำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น แต่คนที่ไม่ตั้งใจเรียนอะ ดึงหัวมันมาแทบตายอะมือมันยังอยู่ที่เก้าอี้เลย มันไม่อยากรู้อะมันสอนไม่ได้ คน ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะฟังอะไร โปรแกรมให้ตายยังไงอ่ะมันไม่ถูกจังหวะ มันถูกปลูกแต่งไม่ถูกวิธี เพราะฉะนั้นคุณต้องโปรแกรมและมีวิธีตั้งคำถามให้สมองอยากรู้ อยากรู้แล้วมันโปรแกรมง่าย เวลาคนมาบอกข้อดีของเราเราดีใจไหม ดีใจ รู้สึกดีด้วย ดี นี่คือวิธีการช็อกสมองให้รู้สึกดีด้วยทันที มันคือวิธีการโปรแกรมแบบง่ายๆ คือการช็อกสมอง ให้คนรู้สึกดีกับคุณทันที ศาสตร์ Neuro Linguistic Program ต่อไปศาสตร์ที่ 3 การทำให้คนโหยหาคุณตลอด 24 ชั่วโมง จงทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีค่าทางความรู้สึกเขา 3.1 เรื่องของเซ็ก เซ็กสำคัญ มาก ใหม่นี่หมายถึงไม่ใช่ความเก่ง การที่เราจะทำให้คนรักเนี่ย เซ็กแบบสดใหม่ แอค ว่า เหนี่ยมอายก็ได้ มันเป็นจิตวิทยาที่ผู้ชายเขาสำรวจผู้ชายออกมานะคะ ว่าผู้หญิงที่เก่งมากเลยเนี่ย เรื่องบนเตียงเนี่ย เขาจะกลัว เขาจะคิดว่าคุณผ่านอะไรมาหรือเปล่า แต่คุณจงแอคเจ็บ นั่นแหละ สมองมันชอบอะไรใหม่ๆไง 3.2 เห่อของใหม่ เราจงทำให้ ตัวเราเองใหม่ตลอดเวลา คืออะไรบ้าง ดูแลตัวเอง เสื้อผ้า มันเป็นการเรื่องของ visual ค่ะ visualize การแต่งตัว บางคนที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ คือแต่งตัวไม่เป็น ต่อให้เราจะมีเสื้อผ้าราคาที่สูง แต่เรา match ไม่เป็น มันก็ไม่ได้ใจคน สมองมันไม่ได้เกิดการ visual เพราะฉะนั้น การดูแลตัวเอง การกิน การออกกำลังกาย เสื้อผ้าหน้าผม อาจจะไม่ the best แต่มองมาแล้วมันสะดุดตา นั่นแหละคุณจะได้ ความรู้สึกว่าคุณมีค่าทางความรู้สึกของคน
แม่ฉันอาบน้ำตอนไหน
คือการที่คุณเป็นคนใหม่ในทุกวัน เรื่องบ่นเรื่องที่ปากไม่ดีเอาออกไป การบ่นไม่ได้ทำให้ใครรวยค่ะ T. Harv Eker นักเขียนหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน คนจนคืออะไร ชอบบ่น แทนที่จะไปเอาเวลาที่บ่นไปแก้ไขปัญหาจำไว้ว่ายิ่งบ่นยิ่งจน แล้วใครจะมาโหยหาคนบ่นค่ะ เอาออกไปเรื่องแย่ๆ แล้ว 3.4 ช่วงที่แฟนของคุณอารมณ์เสีย ให้คุณหลีกเลี่ยง อย่าเข้าไปปลอบประโลมจำไว้ยิ่งคนอารมณ์เสีย คนจะแรนดอม สมองเข้าข้างตัวเอง สมองมันเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนมี ผิดใจกับครอบครัวกับพ่อแม่เขา บางคนจะคิดว่า อุ้ยเราเข้าไปปลอบประโลมดีกว่า อย่าเข้าไปค่ะ ปล่อยให้เขาได้ฮีลหัวใจตัวเอง แล้วถ้าเขาเล่าให้ฟัง คุณจงฟังด้วยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมด 3 เทคนิค ทำให้คนโหยหาคุณตลอด 24 ชั่วโมง คือ 1 โปรแกรมจิตใต้สำนึกของเขา2 คือ NLP วิธีช็อกสมอง แล้วก็ 3 จงทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่าทางความรู้สึกของเขา ด้วยวิธีการเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์จะทำให้เรา ได้ความรักดีๆ สวยอย่างเดียว ไม่มีเสน่ห์ ก็ไม่สามารถที่จะ success เรื่องความรักได้ถ้าคิดจะมีรัก จงมีรักที่ success เช่นเคย ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราท่านทุกคน ขอให้ทุกคนอย่าเสียสมดุล เพราะอะไรเกิดขึ้นแล้ว all is well เพราะที่นี่คือที่แห่งรัก แล้วเจอกันใหม่สำหรับโอกาสนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ